สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ มาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องของโครงการที่ชื่อว่า EduConnect ของโรงเรียนบ้านหัวดอย เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับว่าพลังของคนแค่คนเดียวเนี่ยสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันนะครับ ตั้งแต่บทบาทที่ดูแปลกๆ ของเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ภารกิจด้านดิจิทัลของโรงเรียน ไปจนถึงโซลูชันที่ชื่อ EduConnect ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมามันน่าทึ่งขนาดไหน คือเพื่อให้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันก่อน ซึ่งก็คือตัวบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และตำแหน่งงานของเธอที่บอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ เรื่องทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นที่คนคนนี้ครับ คุณณัฐตภพัฒน์ปริยาพัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงเรียนบ้านหัวดอยนะครับ คือถ้าดูแค่ชื่อตำแหน่งเนี่ยก็เหมือนจะเป็นงานธุรการทั่วไปใช่ไหมครับ แต่พอไปดูในสัญญาจ้างจริง ๆ แล้วเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบของเธอมันใหญ่กว่านั้น แล้วก็เจาะลึกด้านเทคนิคมากกว่านั้นเยอะเลยครับ ลองดูหน้าที่ของเธอนะครับ คือนอกจากงานเอกสารทั่วๆไปแล้วเนี่ย ยังต้องดูแลระบบโดเมนเนม พัฒนาเว็บไซต์ของโรงเรียนตั้ง สาม เว็บแน่ และยังต้องบริหารจัดการระบบใหญ่อย่าง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า กับ Google Suite อีก คือจะเห็นว่านี่มันไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ธุรการแล้วล่ะครับ แต่เหมือนเป็นผู้จัดการฝ่ายไอทีไกลๆเลย ซึ่งการผสมผสานหน้าที่ที่ไม่เหมือนใครแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่โปรเจกต์ EduConnect ไอ้บทบาทที่ดูจะกว้างขวางขนาดนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยภารกิจที่ชัดเจนมากๆของโรงเรียนเลย นั่นก็คือความพยายามที่จะลดช่องว่างทางดิจิทัล ให้กับนักเรียนในพื้นที่ชนบทครับ โจทย์ใหญ่ของโรงเรียนบ้านหัวดอยตอนนั้นเนี่ยชัดเจนมากเลยครับ คือจะทำยังไงให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในยุคที่เราเรียกว่า Digital Thailand คือเด็กๆจำเป็นต้องมีทักษะที่ไม่ใช่แค่ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับ แต่ต้องสามารถเอาตัวรอด แล้วก็เติบโตในโลกดิจิทัล ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพด้วย จะเห็นเลยว่าเป้าหมายของภารกิจนี้เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่การสอนใช้คอมพิวเตอร์เยอะเลยนะครับ มันคือการสร้างพลเมืองดิจิทัลที่มีความรับผิดชอบ ส่งเสริมทักษะที่จำเป็นสำหรับอาชีพในอนาคต และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาช่วยลดภาระงานของคุณครูด้วย เรียกว่าเป็นการมองแบบรอบด้านจริง ๆ ทั้งเพื่อตัวนักเรียนและเพื่อตัวโรงเรียนเองเลย เอาละครับทีนี้เรามาดูกันที่ทางออกที่เกิดขึ้นจากความท้าทายเหล่านี้กันดีกว่า ซึ่งก็คือโครงการที่มีชื่อว่า Edu Connect นี่แหละครับ แค่ชื่อ Edu Connect เนี่ยก็บอกไอเดียหลักของโครงการได้ดีมากๆแล้วนะครับ มันคือการ Connect เลยการเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คุณครู หรือแม้แต่ชุมชน โดยใช้เทคโนโลยีนี่แหละเป็นสะพาน เพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่มันไร้พรมแดนขึ้นมาจริง ๆ แต่ว่าไอเดียดีๆ เนี่ยมันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับ โครงการนี้เขามีกระบวนการบริหารจัดการ สี่ ขั้นตอนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ เขาใช้วงจรที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ plan do check act หรือวางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุง ซึ่งวงจรนี้แหละครับที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ชัดเจนมากๆ ช่วยเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของ EduConnect ให้กลายเป็นระบบที่ใช้งานได้จริง ๆ ในขั้นตอนแรกเลย การวางแผนหรือ plan หัวใจสำคัญก็คือการตั้งเป้าหมายให้มันเคลียร์ๆไปเลยว่าจะสอนอะไร จะวัดผลยังไง จากนั้นก็มาระบุเครื่องมือที่จะใช้ อย่างเช่น Google Workspace กับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ฟอร์มทีมคุณครูกับบุคลากรขึ้นมา คือเป็นการวางรากฐานให้แน่นปึ๊กก่อนที่จะไปลงมือทำจริงครับ พอแผนแน่นแล้วก็ถึงเวลาลงมือทำหรือ Do ครับ ทีมงานก็เริ่มสร้างสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ สไลด์ หรือบทความต่างๆ แล้วก็เผยแพร่ออกไปตามช่องทางของโรงเรียน ทั้งเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดีย ที่สำคัญคือต้องทำควบคู่ไปกับการจัดอบรมให้คุณครูด้วย เพื่อให้ทุกคนใช้เครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ และสุดท้ายคือขั้นตอนการตรวจสอบและปรับปรุง ซึ่งสองขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันสร้างวงจรของการเรียนรู้และพัฒนาขึ้นมาทำให้แน่ใจว่าโครงการนี้ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วจบกันไป แต่มันเป็นระบบที่มีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลยครับ เอาละครับ วางแผนมาอย่างดี ลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วผลลัพธ์ของทั้งหมดนี้มันเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแผ่ขยายไปทั่วทั้งระบบของโรงเรียนเลยล่ะครับ ถ้าดูเป้าหมายที่วัดผลเป็นตัวเลขได้ชัดๆนะครับ หนึ่งในนั้นคือการทำให้นักเรียนกับบุคลากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพได้ ซึ่งเป้าหมายนี้เขาก็ทำได้สำเร็จครับ ทีนี้มาดูผลกระทบกับคนที่สำคัญที่สุดกันก่อน นั่นก็คือน้องๆนักเรียนครับ ประโยชน์ที่เด็กๆ ได้จากโครงการนี้มันชัดเจนมากๆเลย เหมือนเป็นการติดอาวุธทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตให้พวกเขาโดยตรงเลยครับ คือประโยชน์ที่นักเรียนได้รับเนี่ยมันรอบด้านจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เก่งเทคโนโลยีเก่ง เอ ไอ แต่ยังได้พัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญมาก ๆ อย่างการสื่อสาร การแก้ปัญหา แล้วก็ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับทั้งคุณครูและคนในชุมชนด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นรากฐานสำคัญของการเติบโตเลย และผลดีมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวนักเรียนนะครับ แต่มันยังขยายผลไปถึงคุณครู และตัวโรงเรียนโดยรวมด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันได้สร้างวงจรเชิงบวกขึ้นมาครับ พอคุณครูได้รับการอบรม มีศักยภาพมากขึ้น ก็สามารถสร้างสื่อการสอนที่น่าสนใจขึ้นได้ พอโรงเรียนมีสื่อดีๆ ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนดีขึ้น แล้วสุดท้ายมันก็ไปเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก เห็นไหมครับว่ามันส่งผลดีต่อกันเป็นทอดๆเลย เรื่องราวทั้งหมดจากโรงเรียนบ้านหัวดอยเนี่ยนะครับ มันแสดงให้เราเห็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นบทเรียนที่เป็นสากลเลยล่ะครับ ความสำเร็จของ EduConnect เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่ จะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่การมีผู้นำที่สนับสนุน การวางแผนที่ดี การดึงทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การประเมินและปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่คือสูตรที่องค์กรอื่นๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันครับ แต่บางทีข้อคิดที่ทรงพลังที่สุดอาจจะมาจากวิสัยทัศน์ส่วนตัวของคุณณัฐประภัสเองนะครับ ที่บอกว่าเราสามารถสร้างศูนย์กลางความก้าวหน้าของเราเองได้ โดยใช้เทคโนโลยี ภายใต้วัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทย มันเป็นแนวคิดที่ว่าเทคโนโลยีไม่ได้มาเพื่อแทนที่วัฒนธรรมนะครับ แต่มาเพื่อเสริมพลังให้วัฒนธรรมของเราแข็งแกร่งขึ้นต่างหาก สุดท้ายแล้วเรื่องราวของ EduConnect ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า โครงการที่มุ่งมั่นเพียงโครงการเดียวเนี่ยสามารถพลิกโฉมแนวทางการเรียนรู้ของทั้งชุมชนได้อย่างไร มันทำให้เห็นว่านวัตกรรมไม่จำเป็นต้องมาจากข้างบนเสมอไปนะครับ แต่สามารถจุดประกายขึ้นได้จากใครก็ตามที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และมีแรงผลักดันที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง